สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวฟีเจอร์ใหม่ที่มีใน iPadOS 15 นะครับ โดยที่เราจะรีวิวในตัวของฟีเจอร์ที่เราคิดว่าใช้งานได้จริงนะครับ มีประโยชน์ในการใช้งาน แล้วก็รู้สึกถูกใจฟีเจอร์ที่เพิ่มมาใหม่นี้นะครับ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับที่อย่างที่เราได้เห็นนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเลยก็คือในส่วนของตัว Widget นะครับ ในส่วนของ Widget เนี่ยเดิมทีถ้าเป็นตัว iPadOS 14 นะครับ Widget จะเป็นในลักษณะที่อาจจะมีการกำหนดที่เฉพาะนะครับ เราจะต้องแบบเลือกมาลงแล้วมันจะอยู่เพียงแค่แบบ ต้องปัดมาดูหรือว่าล็อกไว้ได้แค่ฝั่งซ้ายสุดของตัว iPad เท่านั้น ทีนี้พอมาเป็น iPadOS 15 นะครับ ตัวของ Widget เนี่ยเราจะสามารถเลือกการใช้งานได้อย่างอิสระนะครับ แล้วก็สามารถเลือกจัดวางได้อย่างอิสระด้วยนะครับ เพียงแค่แตะให้ค้างไว้นะครับ แล้วก็ทำการลาก ตัวเจ้า Widget เนี่ยก็จะสามารถไปได้ทุกตำแหน่งของหน้าจอได้เลยนะครับ นอกจากนี้เราสามารถ add widget เพิ่มขึ้นมาได้ง่าย ๆเลยนะครับ โดยที่เรา เลือกที่การแก้ไขหน้าจอ Home นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มบวกตรงนี้ นะครับ หลังจากกดปุ่มบวกตรงนี้แล้วเขาก็จะมีตัวของ widget ออกมาให้เลือกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ widget ที่แนะนำนะครับ หรือว่า widget ตามแอปพลิเคชันที่เราได้โหลดไว้ นะครับ เราก็จะสามารถเลือก widget นั้นๆมาตั้งค่าโชว์ได้เลย นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเลือกเป็น widget สภาพอากาศละกันนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันเนาะ ตั้งแต่เป็นสี่เหลี่ยมสีแบบขนาด1คูณ1แบบนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นขนาดแบบนี้ที่ผมใช้อยู่เนาะ รวมถึงอาจจะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ เราก็กด add เพิ่มเข้าไปแบบนี้ นะครับ widget ก็จะมาอยู่ที่หน้าจอของเราแล้วนะครับ นอกจากนี้ในการเพิ่ม widget เนี่ยไม่ใช่แค่หน้าแรกของตัว iPad เท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถเพิ่ม widget ได้เนาะ ตัวของหน้าอื่นๆนะครับ เราก็จะสามารถ add widget เพิ่มขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน นะครับ ยกตัวอย่างเป็น Spotify สมมุติผมจะเพิ่ม widget ขึ้นมา ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ในส่วนของ iPadOS 15 นะครับ จะทำให้เราสามารถเลือกในตัวของ widget นะครับ การตั้งค่าต่างๆเนี่ยได้อย่างอิสระมากขึ้นเนาะ จะทำให้เราสามารถตกแต่งตัวของ iPad ของเราเนี่ยให้มันมีความสวยงามนะครับ มีความสวยงาม มีความถูกใจเราได้มากยิ่งขึ้นเนาะ อันนี้เป็นข้อแรกนะครับที่เพิ่มขึ้นมาในตัวของ iPadOS 15 นะครับ สำหรับถัดไปฟังก์ชันที่ 2 นะครับที่เพิ่มขึ้นมาใน iPadOS 15 นั่นก็คือฟังก์ชัน Quick Note นะครับ สำหรับการเรียกใช้งาน Quick Note นะครับเราสามารถเรียกขึ้นมาใช้งานได้อย่างง่ายๆเลยนะครับโดยปัดขึ้นมานะครับจากฝั่งมุมขวานะครับไม่ว่าจะใช้เป็นนิ้วหรือว่าใช้เป็นตัวของ Apple Pencil ปัดเนี่ยก็สามารถปัดได้ทั้งคู่เลย นะครับพอปัดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นเป็นหน้าโน้ตให้เรานะครับเราสามารถจดนะครับจดโน้ตตรงนี้ลงไปได้เลยนะครับ แบบนี้ได้เลย นะครับพอจดเสร็จปุ๊บเราก็ กดเสร็จสิ้นนะครับเมื่อเรากดเสร็จสิ้นเสร็จนะครับตัวโน้ตที่เราจดไว้เนี่ยก็จะมาอยู่ในแอปพลิเคชันโน้ตของเรานะครับเราก็จะสามารถเข้ามาดูในแอปพลิเคชันโน้ตของเราแล้วก็เข้ามาแก้ไขเข้ามาทำอะไรได้ตามปกติเลยนะครับซึ่งรู้สึกว่าฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ ทำให้เรา สามารถทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น นะครับ ครับสำหรับถัดมานะครับก็คือฟังก์ชันการแบ่งหน้าจอที่สามารถใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเดิมทีการแบ่งหน้าจอใน iPad เนี่ยอาจจะทำได้แบบลำบากเนาะไม่ค่อยแบบไหลลื่นไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย เวลาที่เราเข้าแอปพลิเคชันที่รองรับการแบ่งหน้าจอนะครับจะสังเกตสัญลักษณ์จุด3จุดเนาะด้านบนนะครับเราติ๊กขึ้นไปเขาจะมีรูปแบบหน้าจอให้เราเลือก3รูปแบบนะครับแบบที่1คือเต็มจอ แบบที่2ก็คือแบ่งครึ่งหน้าจอนะครับโดยที่เราสามารถเลือกอีกแอปพลิเคชันเนี่ยคู่กันไปได้เลยเนาะสำหรับที่เราจะทำ อะไรต่างๆนะครับเราก็สามารถดูอีกหน้าจอไปด้วยนะครับ กับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เป็นในส่วนของจอที่ลอยนะครับที่เราสามารถลากไปลากมาได้แบบเดิมนะครับแบบเดิมที่เคยมีเนาะ เราก็จะสามารถใช้ตัวนี้ได้เช่นเดียวกัน นะครับ เราสามารถเลือกได้ปรับได้ตลอดเลยนะครับ แบ่งได้การใช้งานมันก็จะสะดวกแล้วก็รู้สึกมีอิสระในการใช้งานมากยิ่งขึ้น นะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะนำรูปลงมาเนาะเราก็แตะลากลงมาได้เลยนะครับรูปของเราเนี่ยก็จะมาอยู่ในตัวของโน้ตในตัวของแอปพลิเคชันจดโน้ตต่างๆนะครับได้ทันทีนอกจากนี้นะครับหน้าจอที่เราได้แบ่งไว้แล้วเนี่ยมันจะยังอยู่เนาะในหน้าของการเรียกใช้งานแอปพลิเคชันที่เราเคยเปิดไว้นะครับสมมุติเราเปิดไว้2หน้าจอปุ๊บมันก็ยังมีเปิดไว้อยู่นะครับ ถ้าต้องการที่จะปิด จอใดจอหนึ่งก็เลือกแบบเต็มจอนะครับมันก็จะเปิดเต็มจอของอีกจอหนึ่งให้ทันทีเนาะก็การใช้งานเนี่ย ง่ายนะครับง่ายๆเลย โอเคถัดไปนะครับ ทีนี้ฟังก์ชันถัดไปนะครับฟังก์ชันถัดไปจะเป็นฟังก์ชันของแอปพลิเคชันตัวของโน้ตเอง นะครับตัวโน้ตเองเนี่ยจะสามารถ มีความสามารถเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นการติดแฮชแท็กนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำลิงก์จากตัวของ Safari มาลงนะฮะสมมุติเรามีข้อมูลจาก Safari นะครับเรามีข้อมูลจาก Safari เนาะเราเลือกสิ่งที่เราต้องการนะครับ เราเลือกข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยเสร็จปุ๊บจะสังเกตมันจะมีคำสั่งโน้ตด่วนใหม่นะครับ เราก็ติ๊กคำสั่งโน้ตด่วนใหม่ตัวนี้เนี่ยลิงก์กับสิ่งที่เราต้องการบันทึกเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ใน Quick Note นะครับ แค่นี้เลยง่ายๆในการค้นหาเนาะเราก็สามารถกดเสร็จสิ้น ได้เลย สมมุติเราเจออะไรเราหาข้อมูลนะครับ เราต้องการจะนำไปบันทึกเป็นโน้ตโน้ตเดียวเนาะเราก็จะสามารถ บันทึกข้อมูลนั้นลงเป็นโน้ตได้นะครับเวลาเราจะเข้ามาดูนะครับ เราก็จะเข้าที่แอปพลิเคชันโน้ตเนาะแล้วเราก็จะติ๊กเข้ามาดูได้ นะครับ เข้าลิงก์เราก็จะสามารถเลือกลิงก์จากตัวของแอปพลิเคชันโน้ตได้เช่นเดียวกัน นะครับ ก็จะง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ สำหรับแอปพลิเคชันโน้ตนะครับ มีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือในเรื่องของการติดแฮชแท็กนะครับ ในการใส่แฮชแท็กนะครับ เราก็จะสามารถใส่แฮชแท็กใส่หมวดหมู่นะครับ ตามสิ่งที่เราต้องการจะ จัดตัวของกลุ่มนะครับ กลุ่มของตัวโน้ต category ของโน้ตนะครับหัวข้อของโน้ตของเราได้อย่างอิสระได้เลยเนาะสมมุติผมตั้งไว้เป็นเรื่องงานนะครับ เราก็พิมพ์ว่างานลงไปเนาะแล้วก็ กด enter มันก็จะขึ้นสีเหลืองแบบนี้นะครับ ทีนี้ พอที่เราจะค้นหาเนี่ย เราจะค้นหาโน้ตเกี่ยวกับงาน เราก็มาพิมพ์คำว่างานเนาะ มันก็จะขึ้นแล้วค้นหาในแอปโน้ตตัวนี้ นะครับพอมันมีคำว่างานมันก็จะมีอย่างนี้อยู่ นะครับ ถัดมานะครับสำหรับฟังก์ชันถัดมาก็คือฟังก์ชันในตัวของ App Library นะครับ ตัวของ App Library เนาะก็จะมาอยู่ที่นะครับในตัวของมุมขวาล่างสุดนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ พอติ๊กเข้ามาก็จะมีการจัดหมวดหมู่ของแอปต่างๆนะครับ ให้เราเนี่ยแยกออกจากกันหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นสังคมออนไลน์นะครับ เราติ๊กเข้าไปเนี่ยก็จะมาอยู่ในกลุ่มนี้เนาะหรือว่ากลุ่มของความบันเทิงอะไรต่างๆนะครับเขาก็จะจัดแยกหมวดหมู่ของเรานะครับ เป็นคลังแอปไว้ให้นะครับ เราจะสามารถเรียกการใช้งานแอปต่างๆเนี่ยได้สะดวกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีแอปพลิเคชันหลาย ๆ แอปเนี่ยมีแอปจำนวนเยอะมากนะครับ ก็จะ สามารถจัดการแอปเนี่ยได้อย่างเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับสำหรับถัดมาก็จะเป็นโหมดโฟกัสหรือ Focus Mode นะครับ โดยในโหมดนี้เนี่ยเราจะสามารถตั้งค่าได้อย่างอิสระเลยนะครับ ว่าเราต้องการที่จะเปิดรับการแจ้งเตือนจากใครบ้างนะครับ รับสายการโทรเข้าโทรออกจากใครบ้างนะครับ เผื่อว่ากรณีที่เรามีการทำงานอยู่เนาะเราอาจจะเปิดรับสายแค่เฉพาะคนสำคัญสำคัญของเราเท่านั้นนะครับ หรือว่าอาจจะไม่เปิดรับสายจากใครเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีสมาธิอยู่กับงานที่เราทำนะครับ หรือสิ่งที่เรากำลังจะทำนะครับ โดยที่จะได้ไม่มีสิ่งอื่น หรือการแจ้งเตือนอื่นๆ เข้ามารบกวนนะครับสำหรับในการเรียกใช้งานโหมดโฟกัสนะครับ เราจะปัดนะครับจากมุมบนขวาลงมานะครับ แล้วแตะไปที่โฟกัสนะครับ ทีนี้ก็จะมีโหมดโฟกัสเบื้องต้นที่เขาตั้งค่ามาให้นะครับ มาให้เราเนาะห้ามรบกวนเวลาส่วนตัวเวลาทำงานนะครับ เราก็เลือกโหมดโฟกัสที่เราต้องการไปได้เลยเนาะก็จะเข้าสู่การตั้งค่านะครับ เราก็จะสามารถเพิ่มเติมนะครับ ว่าเราจะอนุญาตให้เราสามารถรับสายโทรเข้าโทรออกจากใครได้บ้าง นะครับ ที่เราจะสามารถรับได้เนาะนะครับ นอกจากนั้นนะครับในโหมดโฟกัสเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มโหมดโฟกัสของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ โดยการแตะที่กำหนดเอง นะครับ เราจะสามารถเลือกสีโหมดสีอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็ เลือกรูปแบบนะครับไอคอนของเราเนาะแล้วก็ตั้งชื่อโหมดโฟกัสนะครับ สมมุติผมตั้งชื่อว่าเรียนแล้วกัน พอตั้งชื่อเสร็จนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะก็กดถัดไปนะครับ สมมุติเป็นโหมดที่เราตั้งไว้สำหรับการเรียนแล้วกันเนาะเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าในช่วงที่เรากำลังมีสมาธิจดจ่อจากการเรียนอยู่เนี่ยเราจะเปิดโอกาสให้การแจ้งเตือนการโทรศัพท์ของใครเนี่ยขึ้นมาได้บ้าง นะครับสมมุติว่าผมไม่อนุญาตจากใครเลยแล้วกันนะครับก็ติ๊กว่าไม่มีเนาะ ก็คือไม่อนุญาตเลยก็ได้อย่างนี้เนี่ย ก็จะไม่มีใครที่จะสามารถโทรเข้ามาหาผมได้เลยตอนที่ผมเรียนอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆเราจะสามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะให้แอปพลิเคชันไหนเนี่ยแจ้งเตือนเราได้บ้างนะครับในขณะที่เราทำกิจกรรมนั้นๆอยู่เนาะโดยเราจะสามารถกดเพิ่มแอปพลิเคชันต่างๆได้ตรงนี้นะครับสมมุติผม ในขณะที่เรียนอยู่ผมอนุญาตแค่ LINE แล้วกันเพื่อที่จะไม่ได้มีการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันอื่นเนี่ยเข้ามาขัดขวางสมาธิของผมขณะเรียนเนาะสมมุติตั้งไว้เอาแค่ LINE อย่างเดียวแล้วกัน นะครับ เราก็ติ๊กอนุญาตเนาะ โหมดโฟกัสของผมก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะได้เป็นโหมดโฟกัสที่ชื่อว่าเรียนนะครับผู้คนเนี่ยไม่อนุญาตการแจ้งเตือนจากใครเลยนะครับแอปพลิเคชันที่อนุญาตเนี่ยอนุญาตแค่แอปพลิเคชัน LINE เท่านั้น นะครับตัวนี้สถานะโหมดโฟกัสก็จะเปิดอยู่เนาะ ก็จะสามารถตั้งค่าโหมดตั้งค่าอะไรต่างๆได้เลยนะครับ สมมุติ เราจะเลือกเราก็เลือกโหมดโฟกัสนะครับเราติ๊กมาที่เรียน ตอนนี้โหมดโฟกัสของเราก็จะเป็นโหมดโฟกัสเรียนนะครับมันก็จะขึ้นไอคอนตรงนี้เนาะ ทีนี้ก็ไม่มีใครที่จะสามารถโทรเข้าหาผมได้แล้วนะครับการแจ้งเตือนของการโทรก็จะไม่ขึ้น นะครับจะขึ้นแค่การแจ้งเตือนเรื่องของ LINE Application อย่างเดียวเท่านั้นครับสำหรับโหมดโฟกัสเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ตามนี้นะครับโดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะไปปรับการตั้งค่าเนี่ยให้มันตรงกับการใช้งานของเราการแจ้งเตือนที่เราต้องการจะรับจริงๆแล้วก็โหมดโฟกัสในสิ่งต่างๆที่เราจะทำที่เฉพาะเจาะจงของแต่ละคนเนี่ยได้อย่างอิสระเลยนะครับ วิธีการปิดโหมดโฟกัสก็ง่ายๆก็แค่ เราเปิดโหมดไหนอยู่แล้วก็แตะซ้ำอีกรอบหนึ่งมันก็จะเป็นการปิดโหมดโฟกัสแล้วก็กลับเข้ามาสู่โหมดปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จบไปสำหรับโหมดโฟกัสนะครับ ถัดมานะครับก็คือในเรื่องของการปรับแนวของแอปพลิเคชันเนาะปรับแนวของแอปพลิเคชันคืออะไร Instagram นะครับข่าวดีคือตอนนี้ Instagram สามารถใช้งานใน แนวนอนได้แล้วนะครับปกติ Instagram ใน iPad เราจะใช้งานได้แต่แนวตั้งอย่างเดียวเนาะเดิมทีนะครับพอมาแนวนอนเนี่ยมันก็จะไม่สามารถมันไม่หมุนตามเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันสามารถหมุนตามมาให้เราใช้ในแนวนอนได้แล้วนะครับถึงว่าสัดส่วนหน้าจอของมันเนี่ยอาจจะยังไม่เต็มไม่อะไรเท่าไหร่เนาะแต่ก็ยังดีกว่าใช้ไม่ได้นะครับเราก็จะสามารถดู Instagram ได้ใน iPad นะครับได้โอเคมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับก็อันนี้ผมก็รู้สึกถูกใจเนาะรอมานานเหมือนกันนะครับกว่าจะมีตัวของ Instagram ในแนวนอนขึ้นมาให้นะครับก็อันนี้รู้สึกถูกใจมากนะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการค้นหาต่างๆเนี่ยเราจะสามารถค้นหาสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยที่เราปัดลงเนาะแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องที่จะเข้าถึงตัวของ App Store แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเราจะสามารถพิมพ์ชื่อของแอปพลิเคชัน นะครับ ที่เราต้องการเนี่ยลงไปได้เลยนะครับ เขาก็จะขึ้น suggestion ตัวของแนะนำเรื่องของแอปพลิเคชันที่อยู่ใน App Store มาให้เรานะครับ เราก็จะสามารถกดดาวน์โหลดเนี่ยได้เลย นะครับ นอกจากนี้นะครับ ระบบการค้นหาก็จะมีในเรื่องของ Spotlight ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ โดยที่เราจะสามารถพิมพ์ค้นหาสิ่งต่างๆนะครับ นอกจากนี้ในรูปของเรานะครับ ข้อความในรูปภาพเนี่ยก็จะสามารถค้นหาออกมาได้เลย สมมุติเราพิมพ์คำว่า personal เนี่ย ในรูปภาพของเรารูปไหนที่มีคำว่า personal นะครับ เขาก็จะมี ข้อมูลเนี่ยขึ้นมา เขาก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็จะสามารถหารูปภาพที่มีข้อความนั้นๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นระบบการปรับปรุงเรื่องของการค้นหาที่ดีนะครับบน iPad ครับ ถัดไปก็จะเป็นโหมดประหยัดแบตนะครับ โหมดประหยัดแบตตอนนี้มีใน iPad เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยวิธีที่เราจะนำมาสู่ในตัวของ Control Panel ของเรานะครับ เราไปที่การตั้งค่าเนาะ การตั้งค่าแล้วก็เลือกที่แผงควบคุมนะครับ แล้วก็ มันจะมีตัวของตัวควบคุมเพิ่มเติมนะครับ เดิมทีเนี่ยตัวโหมดประหยัดพลังงานจะอยู่ด้านล่างนะครับ ให้เรากดบวกเพิ่มขึ้นไปนะครับ ตัวโหมดประหยัดพลังงานเนี่ยก็จะมาอยู่ที่หน้าจอในตัวของแผงควบคุมของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เลยเราก็จะสามารถดึงลงมาใช้งานโหมดประหยัดพลังงานบน iPad ได้อย่างง่ายดายครับ สำหรับการใช้งานอื่นๆทั่วๆไปบน iPadOS 15 นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลเช่นเคยเนาะ อันนี้ผมใช้งานบนตัวของ iPad Gen 8 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็พออัพเป็น iOS 15 ก็เรื่องของการใช้งานลื่นไหลเนี่ย ก็ยังลื่นไหลเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะช่วยให้การใช้งานบน iPad เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างอิสระมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้งานได้สะดวกรวดเร็ว แล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครที่ยังไม่โหลดก็แนะนำให้สามารถโหลดมาใช้งานกันได้นะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนเนาะที่มีฟีเจอร์ใน iOS 15 ตัวใดนะครับ ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีขึ้นมาแล้วมันช่วยให้การทำงานของเราการใช้งานของเราเนี่ยมันสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเรารู้สึกชอบมันเป็นพิเศษเนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ มาแชร์กันเนาะเผื่อบางอย่างผมอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่ามันมีฟีเจอร์สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็จะได้นำมาใช้งานเนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากครับ